มาดูโช้ค PROFENDER แต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง PROFENDER มีทั้งหมด 3 รุ่น Fash Series Air Series X Series Fash Series 5,500 ตัวนี้จะเป็นโช้คไม่มีกระปุกแก๊ส ปรับ preload สปริง ปรับ rebound ได้ 16 ระดับ Fash Series จะไม่มีสปริงแถมมาให้ สปริงที่ติดกับตัวโช้คมา รับน้ำหนักบรรทุกได้ไม่เกิน 120 กิโลกรัม Air Series 7,900 แตกต่างจากตัวแฟดอย่างเห็นได้ชัด จะมีกระปุกแก๊สแยกออกมา ปรับ preload สปริงได้
Wow!
ปรับ rebound ได้ 16 ระดับสปริงที่ติดกับตัวโช้คมาก็สามารถรับน้ำหนักได้ไม่เกิน 120 กิโลกรัม ข้อดีของกระปุกแยกเพิ่มปริมาณน้ำมัน และเพิ่มพื้นที่ระบายความร้อนดี พี่ใหญ่ X Series 11,900 ปรับได้ 3 จุด ปรับค่า compression ปรับ preload สปริง ปรับ rebound ค่า compression และ
Wow!
rebound ปรับได้ 16 ระดับ สปริงที่ติดกับโช้คมา รับน้ำหนักได้ไม่เกิน 120 กิโล พิเศษกว่านั้นตัว X Series มีสปริง